สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับน้องพลอยเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพลอยจะพามาแนะนำเป็นชุดห้องนอนนะคะที่ใช้โครงไม้แท้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็สวยแบบคลาสสิกนะคะ สวยแบบน่ารักน่ารักด้วย สวยหวานด้วยก็ได้นะคะ ชื่อรุ่นว่า Prestige ค่ะ สินค้าจะเป็นยังไงนะคะ ดีไซน์ยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะ ใครที่ชอบชุดห้องนอนแบบสวยคลาสสิกนะคะ ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ กับชื่อรุ่นว่า Prestige ที่มาพร้อมกับเตียงหัวเบาะขนาด หก ฟุต เป็นตัวเบาะที่หุ้มด้วยหนัง พี วี ซี สีครีมขาวที่สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็คือตัวตู้เสื้อผ้าขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งเมตรหกสิบ เซน ความลึกตู้อยู่ที่ ห้าสิบสอง เซน แล้วก็ความสูงของตู้อยู่ที่ สอง เมตรค่ะ แบบสี่บานเปิดนะคะ มีตัวกระจกเงาตรงกลางให้ถึง สอง บาน สามารถส่องได้เต็มตัวเลย แล้วก็ตัวราวแขวนเสื้อก็จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ด้านในคือแข็งแรงนะคะ รับน้ำหนักได้เยอะด้วย มีช่องลิ้นชักด้านล่างให้ด้วยนะคะ ก็คือเก็บของได้เยอะมากๆ เป็นระเบียบเรียบร้อยสุดๆค่ะ และในส่วนของชุดโต๊ะแป้งนะคะ มีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งเมตรยี่สิบ เซน ความลึกอยู่ที่ สี่สิบสอง เซน แล้วก็ความสูงของตู้อยู่ที่ หนึ่งเมตรแปดสิบสองจุดห้า เซนค่ะ ตัวกระจกนะคะ เป็นกระจกเต็มบาน สามารถส่องได้เต็มๆ คือสวยมากๆ แบบสไตล์ดีไซน์แบบคลาสสิกเลยนะคะ แล้วก็มีช่องเก็บของด้านล่างให้ด้วยทั้งซ้ายขวา พร้อมกับสตูที่นั่งให้ด้วยอีกหนึ่งตัวค่ะ โดยทั้งหมดนี้นะคะ จะเป็นโครงไม้วัสดุไม้จริงทั้งหมดนะคะ ที่เคลือบปิดผิวด้วยตัวเมลามีนทั้งตัวค่ะ ในส่วนของตัวบานพับเนี่ยก็จะเป็นแบบ soft close ให้ด้วยนะคะ ดีไซน์ของชุดนี้เรียกได้ว่าสวยแบบคลาสสิก ตกแต่งด้วยมือจับสไตล์แบบวินเทจไปด้วย และชุดนี้นะคะมาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าถูกมากๆนะคะ เพราะว่าดีไซน์คือสวยแล้วก็ดูคลาสสิก ดูน่ารักไปด้วย หรือว่าจะเป็นแบบสไตล์แบบเจ้าหญิงก็ได้ค่ะ โดยชุดนี้นะคะ เรียกได้ว่าเหลือสต็อกอีกไม่มากแล้วนะคะ ขายดีกันสุดๆไปเลยนะคะ เพราะว่าเรียกได้ว่าสวยแล้วก็พร้อมการใช้งานฟังก์ชันจัดเต็มอย่างแน่นอนนะคะ ทั้งตัวเตียงหัวเบาะเนี่ยก็คือเป็นหัวเบาะที่เป็นสีครีมขาวแบบเต็มๆทั้งตัวไปเลยนะคะ แล้วก็โครงไม้ก็เป็นโครงไม้จริงนะคะ ที่เคลือบปิดผิวด้วยเมลามีนสีลายไม้ธรรมชาติแบบนี้ค่ะ โดยตัวตู้เสื้อผ้านะคะก็คือสวยมากๆบานใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็เก็บของได้เยอะนะคะ เอาใจคนที่แบบของเยอะๆแบบเราเสื้อผ้าเยอะหรือว่าสิ่งของเครื่องใช้อะไรอเนกประสงค์เยอะมากๆก็คือเก็บได้เต็มๆเลยนะคะ ใครชอบรุ่นนี้นะคะ หรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถนะคะทักกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ ขึ้นรุ่นตัวนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ค่ะ แล้วก็มีทางเพจ Facebook ของทางร้านด้วยนะคะ ร้านของเรานะคะมีหน้าร้านตั้งอยู่ติดริมถนนใหญ่ค่ะ ถนนสาธุประดิษฐ์นะคะ ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ ห้าสิบสี่ นะคะ แถวพระรามสาม กรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ มีบริการจัดส่งให้ฟรีนะคะ พร้อมกับติดตั้งให้ด้วยนะคะ ทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลในระยะไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรจากทางร้านค่ะ แต่ในส่วนของต่างจังหวัดจะมีค่าจัดส่ง ซึ่งค่าจัดส่งแต่ละจังหวัดจะไม่เท่ากัน ยังไงลูกค้าสามารถทักแชทนะคะ เข้ามาสอบถามน้องแอดมินก่อนได้ค่ะว่าพื้นที่ที่ให้ไปจัดส่งเนี่ยมีค่าบริการไหมอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือทักกันเข้ามาได้เลยค่ะลูกค้า ใครชอบชุดห้องนอนสวยๆวินเทจแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะคะ หรืออยากจะดูแบบอื่นนะคะ ทางเรามีแบบสินค้าให้เลือกอีกเยอะมากๆเลย ก็ทักกันเข้ามาได้ หรือเข้าไปดูที่ตัว Facebook ของทางร้านก็ได้ค่ะ ยังไงวันนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าพลอยจะมาแนะนำรีวิวสินค้าอะไรแบบนี้อีกนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย